สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lovers the Series นะคะ วันนี้แอดรวบรวม เจ็ด นักแสดงหนุ่มหล่อจากซีรีส์เรื่องตำนานรักสวรรค์จันทรามาให้ทุกคนได้รับชมกัน ซึ่งกระแสตอบรับจากซีรีส์เรื่องนี้ก็มาแรงจนฉุดไม่อยู่จริงๆค่ะ นอกจากคู่พระนางเคมีดีอย่างอ๋าวรุ่ยเผิงและไป๋ลู่แล้ว ก็ยังขนทัพนักแสดงหนุ่มหล่อมาให้เราได้พอหนุบหนับหัวใจ ซึ่งถึงแม้บางคนจะมาในฉากสั้นๆหรือตุยไป แต่ความหล่อก็ยังได้ใจคนดูไปเต็มๆและสำหรับ เจ็ด นักแสดงหนุ่มหล่อที่แอดนำมาฝากกันในวันนี้จะมีใครกันบ้างนั้นไปรับชมกันเลย มาเริ่มกันที่พระเอกของเรื่องก่อนเลยค่ะ เรื่องนี้ได้หนุ่มอ๋าวรุ่ยเผิงมารับบทเป็นฟานเยลผู้ที่เทพปีศาจจันทราสีม่วงมาจุติในร่างและให้เผ่าไปเจอปกป้องเขาแต่ทว่าต่อมาคนในเผ่ากลับถูกฆ่าล้างและเพื่อแก้แค้นเขาจึงฝึกวิชาให้แข็งแกร่งจนกลายเป็นราชาปีศาจแห่งแดนอนันตการเจ้าตำหนักห้าวเย่วที่ทุกคนต่างหวาดกลัวแต่ภายใต้ความแข็งแกร่งนี้เขากลับถูกผนึกผ่านวิญญาณเจ็ดดาราทำลายพลังชีวิตและมีเพียงการเปิดผนึกศิลาไร้อาวรณ์เท่านั้นถึงจะสามารถรักษาอาการบาดเจ็บของเขาได้แต่มันกลับเข้าไปอยู่ในร่างของนางเอก เขาจึงทำได้เพียงร่วมมือกับนางเพื่อรวบรวมศิลา และมันก็ได้นำพาพวกเขาให้ได้รู้จักความรักและอยากปกป้องซึ่งกันและกัน อีกทั้งการรวบรวมศิลาในแต่ละอาวรณ์นั้นก็ได้ค่อยๆนำพาพวกเขาไปพบกับเรื่องราวในอดีตเมื่อ หกหมื่น ปีก่อนสำหรับหนุ่มอ๋าวรุ่ยเผิงนะคะ เขาเกิดเมื่อวันที่ หก ตุลาคมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ปัจจุบันเขามีอายุ ยี่สิบเก้า ปี ด้วยส่วนสูงที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร สำหรับผลงานที่ผ่านมาของหนุ่มคนนี้นะคะ ก็อาทิเช่น โซสตรีท ไฟที่ลุกโชนในปี สองพันยี่สิบสี่ ผจญยุทธจักรในปี สองพันยี่สิบสาม และดารุณพเนจรทองยุทธภพในปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะต่อกันที่หนุ่มหล่อคนที่สอง ซึ่งก็คือพระรองของเรื่องนั่นเองค่ะ เรื่องนี้ได้ฉางหัวเซินมารับบทเป็นชงเจ้า ซึ่งเขาก็เป็นเผ่าเซียนศิษย์เอกจากสำนักหลันหลิงที่ปิดบังตัวตนเป็นเด็กหนุ่มขายซาลาเปาที่สูญเสียพ่อแม่ตั้งแต่เด็ก ซึ่งก็ได้พ่อนางเอกเลี้ยงดูและให้เป็นคู่มั่นของนางเอกตอนเด็ก ที่นางเอกก็ไม่ได้ถือเป็นจริงจัง แต่ทว่าเขากลับรักนางตั้งแต่ตอนนั้น แต่คนที่ตกหลุมรักเขากลับไม่ใช่นางเอก แต่เป็นปีศาจฝูหลิงแห่งวังเหลิงเฉียนผู้ที่ทิ้งปริศนาการตายของพ่อแม่เขาไว้ เขาจึงรับอาสาจากเผ่าเซียนเพื่อแฝงตัวเข้าไปในวังเหลิงเฉียน เพื่อสืบเป้าหมายที่แท้จริงของเจ้าตำหนัก พร้อมทั้งแอบสืบเรื่องการตายของพ่อแม่เขาด้วย เรื่องนี้แอดแอบสงสารชงเจ้าอยู่นะคะทุกคน รู้สึกว่าทั้งเผ่าเซียนก็มีแต่ศิษย์เอกคนนี้ลุยอยู่คนเดียวเมื่อเทียบกับเผ่าอื่นๆที่ผู้นำของเขาสละได้แม้กระทั่งชีวิตเพื่อปกป้องคนในเผ่า ฝูหลิงที่เป็นปีศาจยังห่วงและจริงใจกับเขามากกว่าคนในเผ่าเซียนซะอีกสำหรับหนุ่มฉางหัวเซินนะคะ เขาเกิดเมื่อวันที่ หก กันยายนในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ปัจจุบันเขามีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งหนุ่มหล่อคนนี้ก็มีส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตรนั่นเองค่ะสำหรับผลงานที่ผ่านมาของหนุ่มคนนี้นั้นก็อาทิเช่น รักซ่อนเงื่อนไขคดีหัวใจ และซ่อนรักชายาลับในปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะมาต่อกันที่หนุ่มหล่อคนที่สามค่ะ เหลียงเสวี่ยเฟิงมารับบทเป็นเฉินเย่ จอมปีศาจแห่งวังเหลิงเฉียน ศิษย์ของเจิ้นวี ที่แม้จะนั่งรถเข็นแต่กลับฉลาดยากคาดเดา อีกทั้งยังโหดเหี้ยมเกินคน เขาชำนาญด้านการหลอมพิษที่ไร้ยาถอนอย่างพิษอเวจีในเมืองหนิงอัน จนเป็นเหตุให้พ่อของนางเอกต้องตาย อีกทั้งยังสร้างแมลงปีศาจพิษร้ายแรงเพื่อแย่งชิงศิลาอีกต่างหากซึ่งแท้จริงแล้วเขาก็คือน้องชายฝาแฝดของพระเอกที่พอตอนเด็กเพื่อปกป้องพระเอกทำให้เขาถูกเผ่าพยัคฆ์พาตัวไป เขาหนีออกมาได้แต่กลับพบว่าคนในเผ่าถูกฆ่าตายหมดและถูกทำร้ายจนเดินไม่ได้จึงได้รับการช่วยเหลือจากเจ้าวังเหลิงเฉียนทำให้เขาเติบโตมากับความแค้นและเกลียดชังพระเอกเรื่องนี้ถึงแม้หนุ่มเหลียงเสี่ยเฟิงจะมาในลุคร้ายๆแต่ความหล่อก็ยังได้ใจคนดูไปเต็มๆสำหรับประวัติหนุ่มคนนี้นั้นเขาเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ปัจจุบันเขามีอายุ ยี่สิบเก้า ปี ด้วยส่วนสูงที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรสำหรับผลงานที่ผ่านมาของหนุ่มคนนี้นั้นก็อาทิเช่น บุหงาไร้นามในปี สองพันยี่สิบสี่ และเหนือเมฆาชะตาลิขิตในปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองค่ะมาต่อกันที่หนุ่มหล่อคนที่สี่ค่ะ เฉียนอี้หลุน มารับบทเป็นรงเซียน โอรสสวรรค์แห่งคุณหลุนที่ตกหลุมรักกับธิดาเทพเผ่าจิ้งจอก จนทั้งคู่มีบุตรด้วยกัน แต่เพราะเป็นความรักต้องห้ามทำให้อาจารย์ของเขาวางแผนควบคุมให้ฆ่าล้างเผ่าจิ้งจอก รวมถึงภรรยาและลูกในท้อง เพราะความแค้นและรู้สึกผิดนี้จึงเกิดเป็นแดนมายาอาวรณ์แค้นนับพันปี ซึ่งพระเอกและนางเอกที่ถูกดูดเข้าไปในแดนมายาได้ช่วยชีวิตลูกของเขาไว้และปลดปล่อยเขาในที่สุด เรื่องนี้ถึงแม้หนุ่มเฉียนอี้ลุ้นจะมาแค่แป๊บเดียว แต่ก็ได้ทั้งลุคหล่อแบบดีใจหายและร้ายสุดติ่งจริงๆค่ะสำหรับประวัติของหนุ่มคนนี้นั้นเขาเกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ปัจจุบันเขามีอายุ ยี่สิบห้า ปี ด้วยส่วนสูงที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรสำหรับผลงานที่ผ่านมาก็อาทิเช่น บุปผาเหนือลิขิตในปี สองพันยี่สิบสี่ และเพลงรักพรางการในปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะมาต่อกันที่หนุ่มหล่อคนที่ห้าค่ะ เฉิงหงซิน รับบทเป็น ประมุขน้อยเผ่าจิ้งจอก มูจิว ผู้มาในลุคขี้เล่นสดใสสไตล์จิ้งจอกน้อย ซึ่งมีน้าผู้เป็นประมุขเผ่าจิ้งจอกคอยปกป้องทำให้เขาสามารถใช้ชีวิตที่อิสระและไร้กังวล และเขาก็ได้ตกหลุมรักเทียนหัว ที่เพราะความจริงใจใส่ซื่อและตื้อเก่งจึงทำให้พวกเขาทั้งคู่ตกลงแต่งงานกัน ซึ่งเขาก็คือบุตรของรงเซียนและธิดาเทพเผ่าจิ้งจอกที่พระเอกและนางเอกได้ช่วยชีวิตไว้ในแดนมายา แต่สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะสละชีวิตตัวเองเพื่อปกป้องคนในเผ่า รวมถึงมอบของศักดิ์สิทธิ์ในร่างของเขาให้กับนางเอก เพื่อเป็นเกราะป้องกันการดูดซับอาวรณ์ตอบแทนที่นางช่วยชีวิตเป็นประมุขน้อยที่เปิดตัวมาอย่างหล่อขี้เล่นสดใส แต่กลับจากไปแบบทำให้แอดร้องไห้ตามเลยค่ะทุกคน คือแบบไม่รู้จะสงสารใครก่อนดีอะบีบหัวใจสุดสำหรับประวัติของหนุ่มคนนี้นะคะ เขาเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ในปี สองพัน นั่นเองค่ะ ปัจจุบันเขามีอายุ ยี่สิบสี่ ปี ด้วยส่วนสูงที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตร สำหรับผลงานที่ผ่านมาของเขานะคะ ก็อาทิเช่น ดรุณควบม้าขาว เมาไม้ลมวสันต์ และรักไว้ใสในความทรงจำ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะมาต่อกันที่หนุ่มหล่อคนที่หกค่ะ จั่วเย่มารับบทเป็นอาชี องครักษ์จิ้งจอกเผ่าจิ้งโย ที่นอกจากจะเป็นองครักษ์ผู้ภักดีแล้ว ยังเป็นคนรักที่คอยปกป้องเคียงข้างประมุขเผ่าจิ้งจอกเสมอมา แต่นางเพื่อปกป้องประมุขน้อยมู่จิ่วให้มีชีวิตรอด กลับไม่สนใจในชีวิตของตัวเอง และยิ่งไม่สนใจในคำห้ามปรามของเขา ดังนั้นเพื่อคนที่ตนรักเขาจึงยอมสละชีวิตของตนเองและใช้พลังวิญญาณชุบชีวิตต้นไม้แห่งรักแทนนาง เพื่อปกปิดเรื่องที่นางนำวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าที่ชุบเลี้ยงต้นไม้มาให้ประมุขน้อย เรื่องนี้จั่วเย่มาในลุคหนุ่มหล่อคลั่งรักผู้ภักดีที่ยอมตายเพื่อคนที่ตัวเองรัก เรียกได้ว่าดีตั้งแต่ต้นจนตุยจริงๆค่ะหนุ่มคนนี้สำหรับประวัติของจั่วเย่นะคะ เขาเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมในปี สองพันหนึ่ง ปัจจุบันเขามีอายุ ยี่สิบสาม ปี ด้วยส่วนสูงที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร สำหรับผลงานที่ผ่านมานะคะ ก็อาทิเช่น ห่วงฝันหวนคืนในปี สองพันยี่สิบสี่ และเหนือเมฆาชะตาลิขิตในปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะมาต่อกันที่หนุ่มหล่อคนสุดท้ายของเรานะคะ ซึ่งนั่นก็คือเฉิงเทา รับบทเป็นฉางซาน ผู้คุมกฎตำหนักห้าวเย่ที่หล่อล่ำกล้ามแน่นและแข็งแกร่ง ลูกใส่ซื่อจริงใจที่คอยติดตามข้างกายพระเอก รวมถึงแอบชอบเทียนหัวมาตลอดซึ่งเขาก็คือเจ้าก้อนหิน ประมุขน้อยเผ่าศิลาที่ตอนเด็กคนในเผ่าหลบหนีการไล่ล่า จึงใช้พลังผนึกสุสานเผ่าของพระเอก และใช้เป็นที่ตั้งเพื่อหลบซ่อน น้องพระเอกที่หนีออกมาได้กลับมาที่เผ่าและได้พบกับฉางซานเข้าและเพราะตอนนั้นเขาคลุ้มคลั่งจึงได้พลาดพลั้งทำร้ายน้องชายพระเอกจนขาหัก น้องพระเอกกลับมาอีกครั้งในตัวตนของเฉินเย่เพื่อฆ่าล้างเผ่าศิลา ฉางซานเมื่อรู้ความจริงจึงสละชีวิตเพื่อปกป้องคนในเผ่าและเปิดผนึกสุสานปลดปล่อยเผ่าไปเจอทำให้นางเอกดูดซับศิลาชิ้นที่สี่ได้สำเร็จ และนั่นก็เป็นการทำหน้าที่ประมุขครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของฉางซานนั่นเองค่ะสำหรับประวัติของหนุ่มคนนี้นะคะ เขาเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ปัจจุบันมีอายุ สามสิบ ปี ด้วยส่วนสูงที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรสำหรับผลงานที่ผ่านมานะคะ ก็อาทิเช่น ศาสตราวุธลับกับมิติอัศจรรย์และปริศนาแห่งคุนลุนในปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ เจ็ด นักแสดงหนุ่มหล่อที่แอดนำมาฝากกันในวันนี้ ใครชอบหนุ่มหล่อคนไหนลุคไหนอย่าลืมมาเม้นบอกกันบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดแอดก็ขออภัยไว้ด้วยนะ และถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย